สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู RADO Captain Cook นะครับ High Tech Ceramic Chronograph นะครับ High Tech Ceramic นะครับ นะตัวนี้ก็เป็น รุ่นดำน้ำนะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับของ Rado นะครับ มาเป็นฟังก์ชัน chronograph นะครับไซส์หน้าปัด สี่สิบสาม มิลนะครับ จะเท่ากันกับตัว ที่เป็น High Tech Ceramic นะครับ รุ่น สาม เข็มปกตินะฮะ แต่ตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตเข้ามานะครับ สปอร์ตเข้มๆนะฮะ ตัวเรือนนะครับมาเป็น ด้านสลับเงานะครับเซรามิกด้านสลับเงานะครับ ให้ความสปอร์ตตัดกับตัวสี pink gold นะครับ สี pink gold ก็ตรงขอบ bezel นะครับ เม็ดมะยมนะครับ ตัวเม็ดจับเวลานะครับ สเปคหน้าปัดนะครับ ขนาดตัวเรือนนะครับผม สี่สิบสาม มิลนะฮะ แล้วก็ความหนานะครับอยู่ที่ สิบสามจุดสาม มิลนะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ น้ำหนักก็ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ น้ำหนักจะต่างที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ถ้าเป็นฟังก์ชัน chronograph ก็จะมีน้ำหนักเยอะกว่านะครับ น้ำหนัก อ่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ lug to lug ครับ lug to lug สี่สิบเก้า มิลนะครับ หูสายนะครับ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวกระจก sapphire ทรงโดมนะครับ ทรงกล่องนะตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับ ตัวเครื่อง automatic นะครับ อาร์ แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ chronograph นิวคองกันสนามแม่เหล็กนะฮะ ตัวนี้ก็กันน้ำ สามร้อย เมตรนะครับ เครื่องสวยนะครับ ตัวนี้ เครื่องสวยนะครับ ทดสอบ ห้า position นะครับ ก็ในตำแหน่งต่างๆนะครับ ห้า position นะฮะ ของ Rado เขานะครับ ได้มาตรฐานนะครับผม ก็วิธีการเซตนะครับ คลายเกลียวก่อนนะครับ คลายเกลียวนะครับ step แรกวันที่ step สองเวลาครับ ดึงมาสุดก่อน แล้วก็ หมุนข้าม สิบสอง นะครับ วันที่ไม่เปลี่ยนก็เที่ยงวันนะครับ อันนี้ก็ผมหมุนผ่านเที่ยงคืนก่อนนะ นี่สิบห้ากลายเป็นสิบหกแล้วนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ก็ หมุนไปที่เวลาที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับดันเข้าไปนิดนึงปรับวันที่นะครับ ปรับวันที่ที่ต้องการแล้วก็ดันด้วยหมุนด้วยนะครับหรือขึ้นลานก็ ไม่ต้องดันนะครับ เก็บเป็นประโยชน์ก็ดัน ฟังก์ชันจับเวลานะครับ ตัวฟังก์ชันจับเวลาถ้าจะใช้นะครับตัวนี้เป็นดำน้ำ ตัวเม็ดมะยม ตัวเม็ดมะยมเขาก็จะเป็นตัว ขันเกลียวนะครับ เม็ดมะยมจะเป็นขันเกลียวนะครับ ให้คลายเกลียวออกก่อนนะฮะ คลายเกลียวก่อนนะครับ คลายออกทั้ง start stop แล้วก็ reset ข้างล่างนะครับคลายออกพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ บนบกเท่านั้นนะครับจับเวลาโครโนกราฟ นะครับหมุนหมุนแล้วลงน้ำไม่ได้นะครับถึงเป็นนาฬิกาดำน้ำก็ไม่ได้นะครับจับ เวลาใต้น้ำไม่ได้นะครับ โอเคก็กดนะครับข้างบน หนึ่ง step นะครับ ตัวเข็มกลางเขาจะเป็นเข็มตัววินาทีนะฮะ เข็มนาทีจะเป็นเข็มด้านซ้ายนะครับกด ที่เดิมก็จะเป็น stop reset เป็นด้านล่างเข็มก็จะดิดดิดกลับนะครับ ปกติของ step นาฬิกา auto chronograph นะครับเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเก็บตัวเม็ดมะยมครับเข้าไปนะครับ เก็บเม็ดมะยมนะฮะถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับถ้าลืมก็คือน้ำ เข้าได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเซตนะฮะ อยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้นะครับข้อมือผมหกนิ้วนะครับหรือว่า สิบห้าจุดห้า เซนกับเรือนนี้สี่สิบสามมิล นะครับสี่สิบสามมิล ตัวนี้สี่สิบสามมิลแต่ว่าตัว ลักทุลักเขาไม่ใหญ่นะครับลักทุลักแค่สี่แปด สี่เก้านะครับมันก็ดูรัดข้อนะครับสำหรับคนที่ข้อ เล็กนะครับไม่ใหญ่ก็สามารถใส่ได้นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับหรูหราสปอร์ตนะครับ ตัดสายเสร็จก็ ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่สอง สองแสนสองหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าเป็นรุ่น สามเข็มนะครับสามเข็มก็จะอยู่ประมาณแสนกว่านะครับตัวนี้ chronograph นะครับเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาก็ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับผมใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมจะแปะเบอร์ แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปตรงคอมเมนต์หัวช่องคำอธิบายตรงความคิดเห็น มีช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับผม ก็สนใจสั่งซื้อได้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ